จากศรีสะเกษมาที่จังหวัดเลยบ้าง สถานการณ์ภัยแล้งจังหวัดเลยก็ยังไม่คลี่คลายนะคะ แม้ว่าจะมีฝนตกลงมาบ้างแล้วในช่วงนี้ แต่แหล่งน้ำดิบสำหรับผลิตน้ำประปายังมีปริมาณไม่เพียงพอ ซึ่งนอกจากประชาชนทั่วไปจะได้รับความเดือดร้อนแล้ว ยังมีพระสงฆ์ค่ะ ที่ท่านจำพรรษาอยู่ตามวัดหรือสำนักสงฆ์ต่างๆ ท่านก็ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคด้วยเช่นกันนะคะ ทางหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง ค่ายศรีสองรักจังหวัดเลยโดยการอำนวยการของพันเอกพิทักษ์พลชูศรีผู้บังคับหน่วย จึงได้จัดกำลังพลพร้อมด้วยรถบรรทุกน้ำนำน้ำออกไปเติมใส่ถังน้ำภายในสำนักสงฆ์เงื้อมหินคู่ ตำบลศรีสองรัก อำเภอเมืองจังหวัดเลย ซึ่งตั้งอยู่ที่เชิงเขาภูสนาว ห่างจากแหล่งน้ำธรรมชาติจนทำให้เกิดภาวะขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งค่ะ ในภารกิจนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พระสงฆ์และญาติโยมที่มาประกอบศาสนกิจภายในสำนักสงฆ์ในช่วงนี้ ให้มีน้ำสำหรับการอุปโภคและบริโภคนั่นเอง